สวัสดีครับ สวนปู่กะย่าครับผม ก็วันนี้ครับเดี๋ยวมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับลำธารนะครับ ก็จะมีลำธารอยู่ที่บ้านโคกตะสิงนะครับตำบลสวายจีกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ลำธารก็จะสวยนะครับ หาดูได้แค่หน้าเดียวหน้าฝนนะครับ หน้านี้นะครับ น้ำช่วงนี้พอมีบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เชิญครับ ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า มาเลยตามมา อ่ามาถึงแล้วนะครับ นี่ก็ออเดิร์ฟนะครับ ชั้นแรกนะครับ ออเดิร์ฟไปก่อนครับ โอ้ยน้ำอาจจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ นี่มีโขดหินนะครับ อ่าไปเราดูเดี๋ยวเราไปดูด้านบนต่อครับ นี่ครับท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อากาศเย็นนะครับ ก็วันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ฟ้ายังครึ้มๆนะครับ นี่ มานะครับจะมีป้ายบอกทางตลอดทางนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจอยากแวะมาเที่ยวมาชมครับ เข้ามาได้นะครับ ที่บ้านโคกตะสิงนะครับ ตำบลสวายจีก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มีผู้ท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับช่วงนี้นะครับ
ฝนจะตกฝนจะตกไปแล้ว
ครึ้มครับวันนี้ฝนจะตกนะครับ ก็บรรยากาศดีๆครับ นี่ครับ จะมีไปเรื่อยๆนะครับลำธารครับ อยู่บ้านเรานะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะครับ แถวนี้ก็มีพอมีบรรยากาศลำธารน้ำตกให้ดูนะครับ สวยๆเหมือนกัน ก็ท่านใดที่ถนัดเรื่องหาเห็ดนะครับ ก็มาได้นะครับ เห็ดเยอะครับ ชาวบ้านก็หาอยู่หากินนะครับ แถวถิ่นแถวนี้นะครับ หาเห็ดนะครับ หาของป่าแถวนี้ครับ ป่ายังพออุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อ่า ดูครับ บรรยากาศ น้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับเหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่า มันเป็นแค่ลำธารเล็กๆนะครับ แต่ก็ ดีกว่าเราไปเที่ยวไกลๆนะครับบ้านเรา แถวนี้นะครับ เออ บุกป่าสักหน่อยเอ้ย ดูนะครับ ลำธารสวยครับผมพี่น้อง ยิ่งมาช่วงนี้นะครับแดดไม่ร้อนนะครับเดิน ไม่ร้อนเท่าไหร่สบายครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนต่อพี่น้อง จุดนี้นะครับได้ฟิลเหมือนกันนะครับ ลำธารมาสองทางสามทาง อ่านี่ครับ ได้บรรยากาศครับพี่น้องเย็นสบายครับ เสียงลำธารนะครับไพเราะเพราะพริ้ง อ่าน้ำพี่น้องน้ำหลบน้ำก่อน ผู้ท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเรื่อยๆครับ ทยอยกันมาอ่ามาเล่นน้ำก็มีนะครับอ่า เล่นน้ำด้านบนนะครับ เป็นลำธารธรรมชาติเลยครับ เหมาะแก่การพักผ่อน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับท่านใดเชี่ยวชาญในการหาเห็ดนะครับมาหาได้ครับแถวนี้ครับ มีเห็ดขึ้นตลอดนะครับ เป็นแหล่งหาอยู่หากินของชาวบ้านนะครับที่นี่ อากาศเย็นสดชื่นครับพี่น้อง สบายเดี๋ยวขึ้นไปดูอีกชั้นครับ สดชื่นครับนี่นี่ครับ สัญลักษณ์ครับ มาแล้วไม่มีหลงนะครับนี่ สัญลักษณ์บอกทางนะครับเดินตามจุดนี้นะครับไม่มีทางหลงแน่นอนครับเราเดินไปเรื่อยๆครับมีบอกทุกจุดนะครับ มาไม่มีหลงครับ นี่ครับ อ่าเป็นสัญลักษณ์แบบบ้านๆเลยนะครับ เดินแล้วไม่หลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับผม นี่นะครับ บรรยากาศครับท่านใดที่ชอบแนว adventure นะครับชอบแนวป่าแนวเขานะครับ มาเที่ยวมาชมแวะมาชมได้ครับ นี่ครับมีเสียงลำธาร นี่ครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับข้างล่าง หาว่าอยู่ข้างบนนะครับไม่เจอลำธาร นี่ฮะ วันหยุดครับมาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ นี่ นี่ครับสวยงามครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องอ่า ชั้นนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ธารโขดหินอ๋อ ได้ feel ครับพี่น้องพี่น้องที่ชอบ adventure นะครับมาเลยนะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับมาเที่ยวได้ครับ เอส นี่ เหมาะนะครับเหมาะในการพักผ่อนหย่อนใจที่สุดเลย เย็นสบายครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูต่อครับพี่น้อง นี่มาชั้นครับได้ฟิลครับตรงนี้ ครับมีสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มี ธรรมชาตินะครับ ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน นี่ครับเป็นชั้นเป็นชั้นไปเรื่อยเลยครับ นี่ตรงนี้ก็สวยครับพี่น้อง สวยงามครับ อ้าวเดี๋ยวไปต่อครับ อ่ามาถึงจุดนี้ครับ เสียง ไพเราะเพราะพริ้งนะครับเสียงลำธาร ไม่ถึงขั้นกับว่าน้ำตกนะครับเป็นลำธารเล็กๆนะครับ แต่ก็น่ามาเที่ยวนะครับ นี่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจที่สุดเลย นะครับ วันหยุดของเรานะครับ มาอย่างนี้ครับ adventure นะครับ บาย เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็มีความสุขครับ ได้ชื่นชมธรรมชาติ วิวสวยๆครับพี่น้อง นี่ โอ้ ได้ฟิลธรรมชาติเลยครับพี่น้องเอ้ย อยู่ท่ามกลางป่าเขาเลยครับ ก็เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หาอยู่หากินนะครับ หาเห็ดหา ของป่านะครับ แถวนี้ได้นะครับ มีครับมีของป่ามี มดดงมดแดงมีหมดครับพี่น้อง นี่ครับชาวบ้าน ถิ่นนี้ก็หากินแต่แถวนี้แล้วครับ สวยครับพี่น้อง อยากให้มาเที่ยวมาชมครับผม อ๋อ ขึ้นไปดูสักหน่อยนะครับอ๋อ นี่นะครับไหลมาตาม โขดหินนะครับมาตามรากต้นไม้โอ้ สวยมากครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูต่อครับพี่น้อง อ่ามาเรื่อยๆครับ อ่านี่ครับ ใช่ เอส นี่ครับ บรรยากาศลำธารครับพี่น้อง สวยงามครับผม อยู่บ้านเราก็มีลำธารให้ดูพี่น้องเอ้ย ครับแวะเที่ยวแวะชมกันได้ครับ นี่บรรยากาศคนมาท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้กำลังมีน้ำนะครับรีบมานะครับพี่น้อง ถ้าหมดหน้าฝนแล้วก็ไม่มีให้ดูแล้วนะครับ ดูอีกทีนึงก็รอปีหน้าครับ อึบอ่าเดี๋ยวพาลัดเลาะลำธารไปเลยครับ เอ้ย นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวพาลัดเลาะไปครับพี่น้อง ธรรมชาติสวยๆครับ ไปไปแอบดูครับ นี่ โอ้ตรงนี้ก็สวยครับ โอ้ เย็นๆครับ ก็ซื้อของซื้ออะไรมากินข้างบนนะครับ ชมธรรมชาตินะครับ แต่ก็อย่าเอาขยะอะไรมาทิ้งนะครับเพราะจะเป็นมลภาวะต่อธรรมชาติต่อนะครับ กินแล้วก็ช่วยกันเก็บครับพี่น้อง รักษาธรรมชาติของเราต่อไปนะครับนี่ครับสวยงาม สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาลัดเลาะไปนะครับ อึ๊บ อึ๊บอ่า ดูครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง น้ำเย็นสดชื่นเลยครับเย็นมากครับ เย็นมากครับ ก็ สำหรับ ท่านที่อยากมาเที่ยวนะครับก็มาได้นะครับ ลำธารนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่บ้านโคกตาสิงห์นะครับ ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝาก เที่ยวฝากชมนะครับมาเที่ยวมาชมได้นะครับครับ คลิปนี้อ๋อยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวนปู่กะย่านะครับเราจะมาอัปเดตอะไรดีๆเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ